กราบสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดซุคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านท่งนาคำทุกคน คลิปนี้กะมาต่อจาก EP 2 ทุกคน มาติดตามรับชมไปนำกันเนาะว่าสิได้หลายปานใดทุกคนมื้อนี้เนาะ ไปทุกคน รอติดตามรับชมไปนำกันเนาะ ดางเมื่อกี้ที่เฮายามมากะได้ประมาณ 10 ปลายกว่าโตทุกคน มีแต่ปลาบ่ใหญ่ทุกคน แต่กะพอได้หลายอยู่เนาะ มันสิเป็นปลาน้อยทางนั้นทุกคน เพราะว่ามองเฮาใส่เป็นมองบ่ห่างเนาะ มองถี่นั่นแหละทุกคน ยามไป เอ้ย ได้มาอีกทุกคน ส่วนหลายมันสิมีแต่ปลาน้อยๆทุกคน มันอยู่ตามหาดตามอันนั้นเนาะ ตามตาฝั่งทุกคน เฮาใส่น้ำบ่เลิกเนาะ น้ำตื้นๆเอง เฮายามมากะใกล้สิอันนั้นแล้วทุกคน ใกล้สิเคิ่งแล้วเนาะ กะถืกหลายอยู่ทุกคน มีแต่ปลาน้อยทุกคน พอได้อุเนาะ เป็นปลาขาว ปลาหลังหนามๆนั่นแหละทุกคน จักปลาหยังเนาะ ทางบ้านเฮาเอิ้นว่าปลาหลังหนามแหละทุกคน ยามมากะเคิ่งหนึ่งแล้วเนาะ ถือว่าหมานอยู่ทุกคนมื้อนี้เนาะ เด้ทุกคน ถืกมาอีกแล้วเนาะ กะพอได้ยาม พอได้ปลดอยู่ทุกคน เบิ่งเทื่อสองเทื่อสามเนาะ มันสิเป็นปลาน้อยทุกคน บ่แม่นปลาใหญ่เนาะ นี่กะคือบรรยากาศยามเช้าๆทุกคน ตะเว็นกำลังขึ้นเนาะทุกคนเนาะ กะได้หลายเติบเลยทุกคนปลา มีแต่ปลาน้อยเนาะ กะพอได้ปลดไปเรื่อยๆทุกคน เห็นบ่ทุกคน บรรยากาศยามเช้าเนาะทุกคนเนาะ ปลาก็ได้หลายโตเติบเลยทุกคน น้ำก็บ่ได้เลิกทุกคน พอดีเพียงหัวเข่า เบิ่งทุกคน บรรยากาศยามเช้าเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็ยามมาใกล้สิสุดแล้วทุกคน มาใกล้ๆ เบิ่งบรรยากาศเนาะ นี่ก็เป็นด่างสุดท้ายแล้วทุกคน มาติดตามรับชมไปนำกันเนาะทุกคนเนาะ ว่าสิได้หลายหรือบ่เนาะทุกคน แต่ก็ได้อยู่ทุกคน แต่มันสิเป็นปลาน้อยทุกคน เด้ ได้มาอีกแต้มหนึ่งทุกคน
<laughs> ไกลมองแล้ว
นี่ก็คือปลาที่เฮาได้มื้อนี้ทุกคน หลายเติบอยู่เนาะนี่ แต่ปลาบู่ทุกคน ส่วนหลายมันสิมีแต่ปลาสะกางเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็ได้มาอีกทุกคน เบิ่ง โตสอง โตสาม โตนี้มีแต่โตใหญ่เติบอยู่ทุกคน ประมาณส่ำ 2 นิ้ว 3 นิ้วนี่แหละเนาะ เบิ่งทุกคนเห็นบ่ ยามขึ้นมาหมอ อันนี้แหละทุกคน หมอสิเคิ่งแล้วก็มีแต่โตบักใหญ่ขึ้นเนาะ มีโตใหญ่เติบอยู่ ก็พอได้ปลดอยู่ทุกคน ไปทุกคน มาติดตามรับชมไปนำกันเนาะทุกคนเนาะ ว่าสิได้หลายหรือบ่ทุกคนมื้อนี้ ไป
โอ้ <laughs> จะตื่น
จนตายทุกคน มันน่าจะลงกินปลาทุกคน แล้วมันถืกมองเนาะทุกคน ตายจนแข็งเลยเนาะ เบิ่งปลากะมีโตบักใหญ่ทุกคน ด่างสุดท้ายนี้เนาะ ประมาณไซส์ 2 นิ้ว 3 นิ้วขึ้นไปทุกคน เห็นบ่
นี่
เห็นบ่ทุกคน บ่อน 2 บ่อน 3 ทุกคน ด่างสุดท้ายนี่ถือว่าหมานได้เรื่องอยู่ทุกคน ຖືกอีกแล้วทุกคน เป็นปลาจอกทุกคน โตนี้ ปลาจอกหรือว่าปลาโจกทุกคน มันคล้ายๆกันเนาะทุกคน ปลาโจกกับปลาจอกนี่เนาะ เบิ่ง กะโตใหญ่เติบทุกคน ประมาณไซส์ 3 นิ้วทุกคน อันนี้กะงูเมื่อกี้แหละทุกคน ถืกมองจนตายเนาะ นี่กะปลา น้ำก็เริ่มเข้าหลายทุกคน ได้มาอีกแต้มหนึ่งเนาะ เบิ่ง ถือว่าหมานได้เรื่องทุกคนมื้อนี้เนาะ กะพอได้ปลดไปเรื่อยๆทุกคน อีโตบักใหญ่มันเนาะ เป็นปลา ส่วนหลายสิมีแต่ปลาสะกางกับปลาจอกทุกคน บ่อน 2 บ่อน 3 ทุกคน หลังสุดท้ายนี่ถือว่าหมานได้เรื่องอยู่ทุกคน อันนี้กะใกล้สิสุดแล้วแหละทุกคน แต่กะยังถืกอยู่เนาะ เบิ่ง เห็นบ่ทุกคน สองโตอีกแล้วทุกคน โตนี้เป็นปลาหลังเกาะเนาะ เบิ่งทุกคน <laughs> ยังลอยเซยอยู่เนาะ เอาขึ้นมากะ เห็นบ่ ยังดึงอยู่ทางหลัง ถืกแล้ว
<coughs>
มองโตนี้บ่ถืก นี่น้อย นี่เนาะทุกคน นี่ก็คือผลงานทั้งเบิดของมื้อนี้ทุกคน เบิ่ง ได้ปลาอันนี้มาโตหนึ่งทุกคน ปลากินหญ้าหรือว่าปลานวลจันทร์นั่นเองทุกคน แล้วก็ได้งูมาสามโตทุกคน ถืกมองโตหนึ่ง แล้วก็จับเอาสองโตทุกคน มันอยู่กอไข่ทุกคน นี่ โตนี้ตายถืกมองเนาะ จนมันแข็งทุกคน ถือว่าได้อยู่ได้กินอยู่ทุกคน เบิ่งเนาะ มีโตบักใหญ่ทุกคนมื้อนี้ เบิ่ง ถือว่าใช้ได้อยู่ทุกคน มื้อนี้ก็หมานอยู่เนาะ นี่ทุกคน นี่ก็คือปลาที่เฮาเก็บใส่ถุงเบิดแล้วทุกคน ถือว่าใช้ได้อยู่ทุกคน หลายอยู่เนาะ หลายเติบอยู่ทุกคน หมานคือเก่าทุกคนมื้อนี้ เดี๋ยวเฮาสิเลาะเมือแล้วทุกคน เดี๋ยวเฮาสิถ่ายสรุปผลงานตอนถอกออกมาให้เบิ่งทุกคน ไป
หอยว่า หอยว่า เอาลดลงละ โอ้ย ใหญ่แท้เพิ่น กินง่าย ซั่นต้มซั่วเพิ่นแม่คักซั่น ได้บ่ลูก
ไปเลย
เอาลดลง